พี่ต่อครับ Lazada 11 11วันนี้หน่อยครับ
ครับนี่ก็เป็นการมาร่วมแถลง ของงานที่น่าจะอลังการที่สุด ใน Lazada ที่ Lazada ครับเป็นพื้นที่จัดงานที่ลานพาร์คพารากอนมีตั้งแต่วันนี้ครับ10 11 12 3วันครับ
ครับอย่างต่อก็มีโค้ดพิเศษสำหรับ
แน่นอนครับผม
เราด้วย
ถ้าใครใจดีและมีเวลาขึ้นให้ด้วยต่อ 11 11 โค้ด ขอบคุณครับนี่ไม่สะกดด้วย
เออ เออมีไหมครับ
ตอนนี้สีหน้าพี่ทุกคนคือไม่มีใครคิดจะขึ้นให้เลย TOR1111 CODE ครับ
อ่า จ้ะอ่า
เนาะพอใจเนาะ
ได้ อืม
ต่อครับ
item อะไรบ้างที่เราแบบ
ก็จริงๆแล้วในฐานะที่ผมเป็นแบบambassador ในฝั่งอิเล็กทรอนิกส์ต่อให้เขาจะมา
อ๋อ
theme beauty เราก็จะยังยืนหยัดว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็คุ้มนะครับ
เออ
หลากหลายแน่นอนไม่ว่าจะ gadget ของแต่งบ้านรวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆบอกเลยว่าในแอป Lazada ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ บอกเลยว่าที่เขาบอกว่ามันยิ่งลดเยอะครับ เวลาของมันชิ้นใหญ่ๆอย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย ซื้อเหอะ มันแบบ มันแบบเนี่ยดูหน้าผมได้เข้าใจอ่ะว่า มันคุ้มอะไรเงี้ยครับ
ให้พี่ต่อฝากหน่อยครับสำหรับ Lazada 11 11 ครับ
ฝากด้วยนะครับสำหรับแคมเปญ Lazada 11 11 นะครับผมเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีอลังการที่สุดแห่งปีแล้วก็ มีส่วนลดมากมายแล้วก็อยากให้มาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆทั้งที่หน้างานใน Lazada 11 11 Trendy Space นะครับผมรวมถึงการช็อปสุดคุ้มนะครับผมที่แอป Lazada รวมถึงใครที่ไม่ได้มาที่ Trendy Space ก็สามารถดูไลฟ์ได้ใน Last Live นะครับผมแล้วก็มีอีกเยอะมาก ฝากพรุ่งนี้ 11 11 ช่วยกันปั่นเทรนด์นะครับผม Lazada 11 11 TH ไปด้วยกันบอกเลยว่า พวกเราจะมาสร้างความสุขให้ทุกคนแน่นอนครับ
ต่อค่ะล่าสุดมีภาพออกมาแล้วกับยาย่าภาพละคร
ภาพจากผมเนี่ยแหละฮะใช่ไหม
ภาพ fitting
อ๋อ fitting ครับ
ภาพออกมาแล้วหลังที่วันนั้นพูดไปยังไม่มีภาพเนาะวันนี้มีภาพแล้ว
ครับ
เป็นไปเช็ค feedback จากแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเช็ค feedback จากพวกพี่ก่อนก็น่าจะดีนะ ไม่พวกพี่เห็นว่าไง
ฮานะ
ฮะ
ฮาอยู่
ฮือฮานี่แปลว่าดี
เออดี
โอเค
เออ
ทุกคนที่ดูอยู่พวกพี่เขาก็ฮือฮานะครับ
เออ
แล้วต่อได้เช็คเองบ้างไหม feedback
คอมเมนต์อะไรเงี้ยเออ
ว่ามันเป็นยังไง
ก็เช็คครับเพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็มันรู้สึกเป็นเกียรติด้วยทีมนี้ด้วย เป็นแบบผู้จัดที่เป็นพี่สาวที่เราสนิท ได้นักแสดงที่เรารู้สึก respect เขา ผู้กำกับ ที่ภาพชัดมากๆแล้วก็น่ารักด้วยในกองก็ดีใจครับที่ภาพมันออกมาแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะผมจะปล่อยภาพ เขาเรียกอะไรอะเวิร์กช็อป ตั้งแต่วันที่ลงที่พวกเขาลงแล้วแต่ผมติดลงงาน มันก็เลย delay ใช่ ครับ แค่นั้นเองครับมีความสุขดีครับ
ยังไงบ้างกับการร่วมงานกับพี่ย่าที่เราแบบว่าข้าปลายอะไรอย่างเงี้ย
ได้หลังจากที่เวิร์กช็อปกันไปบ้างแล้ว
ก็ ไม่ยากอย่างที่คิดและไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่เกรงกันเพราะว่าเราก็เจอกันทั้งงานพรีเซนเตอร์อีเวนต์ต่างๆในทุกๆปีอยู่แล้วแต่ว่าสรุปก็คือเก่งตั้งแต่เวิร์กช็อป ใช่แต่ก็เหมือนจะทะลุกำแพงกันได้แล้วครับแล้วก็ เหมือน ผมว่าพี่ยาไม่ค่อยมีปัญหาผมอ่ะจะเหนื่อยกว่าเพราะว่า เล่นละคร ไม่เท่าเขาแล้วก็บวกกับพอมันมีความวินเทจเราจะไม่ใช้คำว่าพีเรียดเนาะ แต่มันก็มีจังหวะเฉพาะบางอย่างที่แบบ ไม่คุ้นชินสำหรับผมอะใช้คำนี้แล้วกันไม่อยากใช้คำว่ายากเพราะว่ายากแล้วมันดูเข้าถึงยาก มันง่ายแหละแต่มันไม่ชินครับ
มัน
ผมก็พยายามแหละครับเพราะว่า คิวแรกเราก็เจอแบบ dialogue แบบสี่หน้า A4 อะ แล้วผมพูดคนเดียว แล้วฝนตกอีกถ่ายไม่เสร็จอีก <laughs> จะร้องไห้ ใช่แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผม happy นะเพราะว่าพอมันเป็นโปรเจกต์ที่เป็น mood โรแมนติกอะครับ รู้สึกว่าดีใจที่ได้ทำโปรเจกต์อะไรที่คนน่าจะยิ้ม ยิ้มได้มีความสุข
จากที่แบบที่ผ่านมาเรื่องที่เรารับอาจจะดูเครียดๆด้วย character ด้วยอะไรใช่ไหมเรื่องนี้มันผ่อนคลายลงใช่ไหม
ใช่แล้วคนก็ชอบเข้าใจผิดว่า
ว่า
เราอะต้องรับแต่บทเครียดๆแล้วก็พยายามพูดแล้วพูดอีกว่าไม่ได้เครียดแบบแค่มัน challenge ก็เลยเล่น
อืม
บอกเลยว่ามันมีวิธี challenge ที่ไม่เครียดเหมือนกัน
อืม
แต่หมายถึงว่าไม่ได้ว่าแปลว่าเรื่องมันไม่มีอะไรนะเรื่องมันมีอะไรมากเลยแหละแต่ว่าแค่เราไม่ได้กำลังพาคุณเข้าไปสู่โลกแห่งความจริงจังหรือความเครียดอะไรเงี้ยครับ
กับ
แต่หลายคนเล่น
ผู้จัด เออ
เล่นกับพอมาเล่นของแอนอย่างเงี้ยคนอื่นเขาเครียดนะต่อเราไม่เครียดหรอ
ไม่เลย
เขาใจดี
เขาใจดีเหรอ
พูดตรงๆนะ ไม่ตรงรีวิวเลยครับ
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่สำหรับผมคือ น่ารักมากใจดีมาก ถามไถ่ตลอด
ยังไม่ได้เริ่มหรือเปล่า
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
แล้วไป
เริ่มเนี่ยวีคแรกถ่ายเสร็จแล้วครับ
อืมแต่เราเห็นแบบว่าพอผู้ร่างพอพี่แอนมันจะโห
เขาไม่โหดคนนะเข้าใจผิด
เนี้ยโหดนะ โอ
ไม่เขายัง้ไม่ได้ออกหรือเปล่ามันยังไม่แบบโหยังไม่อันนี้ยังไม่เออมันยังไม่ได้ฉากแบบ
เขายังไม่ได้แบบ ซีนแบบ พีคๆหรือเปล่าต่อ
หรือว่าพอต่อสนิทกับพี่แอน
พีคๆอ่ะต่อ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้มีมุม
เราเออ
หรือเพราะว่าเราหงายการ์ดก่อนตั้งแต่วันแรก
<laughs>
หมายถึงว่าเราไม่รอให้เขาชาร์จเราเราชาร์จเขาก่อนเลย
เออ
ไม่แต่มันเป็นสูตรผมนะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมชาร์จทีมตั้งแต่แรกมากกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงเราเป็นทีมเขานั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออต้องรีวิว
เขียนรีวิวให้พี่แอนใหม่
รีวิวใหม่พี่แอนใหม่
เอาสำหรับผมผมว่าเขาใจดีแล้วก็ ข้อดีที่สุดที่เจอตอนนี้ก็คือ ทุกความหวังดีของเขาอะมันดูออกว่าเขากำลังทำเพื่อโปรเจกต์นั่นแปลว่า พี่คนนี้มี passion กับโปรเจกต์ตัวเองมากๆใช่
เพราะว่า
ดีครับ
เพราะว่า
เคมีเรากับพี่แอนค่อนข้างตรงกันก็เลยเข้าใจมุมการทำงาน
เราเกิดวันจันทร์เหมือนกันไง
เออ
มีหลายสิ่งเหมือนกัน
เออก็คืออาจจะลบภาพไปเลยที่คนมองพี่แอนรวยต่อยืนยันว่า
ไม่ผมพูดจริงหมายถึงว่าเขาแค่จริงจังหรือเปล่า
เออเออ
แล้วหมายถึงว่าพอผมจริงจังอ่ะผมก็ไม่รู้สึกว่าความจริงจังนั้นมันโหดอ่ะ
อ๋อเพราะเราจริงจังกว่าเขา
อ๋อ เออ <laughs> ใช่ปะหรือยังไง
อันนี้บอกไม่ได้เดี๋ยวคนหาว่าผมเครียดอีกพี่ผมไม่ได้เครียดผมชิล
เออ เราไม่เครียดไม่เครียด
อ่ะ
เออ
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
นนนนนคูณเรื่องของเรา
ต้นคูณเรารู้สึกว่าความลับที่เราปกปิดมามันได้แบบผ่อนคลายแล้วใช่ไหมคะ
เปิดใจว่าเออคุยกับ พี่แอฟ เออ
ผมไม่ได้ปิดอะไรเลยผมบอกแล้วผมไม่ได้ปิดแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องพูดเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
แล้วก็สัมภาษณ์อ่ะไม่ได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ยิ่งไม่มีความคิดเห็นก็ไปใหญ่
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเปิดคลิปนะ เข้าใจไหม
ไม่ได้เปิด
วันคลิป
เออไม่ต้อง
ไม่มีเออเขาเยอะนะ
โอ้ยให้ผมทำงานผมเถอะ
เออ
เราก็เนาะเดือนนี้ก็จะไม่มีวันว่างอยู่แล้วให้โอกาสกันหน่อยไม่แต่ผมรู้สึกว่า
แต่เรา
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอครับไม่ว่ามันจะออกทางไหนแต่ก็รู้สึกว่า จริงๆมันไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ชิลมากแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่แค่เราเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเรา คือหมายถึงว่าเราก็ ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติน่าจะดีกว่า
มันพี่โดนบ้าเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออนึกว่าเรื่องของ
โอ้รักที่สุด
เออ
ไม่
ต่อฝากมาแบบ
ไม่หมายถึงว่า
เออเออใช่ใช่ใช่
มันเป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวแหละว่าแบบหมายถึงว่าถ้าเราคิดแทนเป็นเรื่องของเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก่อนหน้านี้นนท์เขามีมาปรึกษาไหมคะว่าเขาจะออกมาพูดหรืออะไรยังไงดี
เออ
นนท์เคยปรึกษาผมแต่ผมขอไม่บอกว่าเรื่องอะไรครับ
อืม
แต่เขาก็มาอีกว่าเราก็เปิดเป็นที่ปรึกษาให้กับทางฝั่งพี่แอฟได้เหมือนกัน
เออ
ฮะ
หมายว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับทางฝั่งพี่แอฟ
เอาจริงๆทุกคนนะคิดมากคือคนเราอะ ไม่ได้จำเป็นจะต้องปรึกษาเรื่องความรักตลอดเวลานะพี่มนุษย์เราทุกคนสามารถรักคนอื่นเป็นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาปรึกษาเราอะมันอาจจะไม่เกี่ยวเรื่องของเขาเลย มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นเช่นแบบพี่ครับผมสนใจอยากชวนพี่เล่นซีรีส์อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เออ
ใครจะรู้ฮะถูกไหม อะไรครับ
เออ <laughs> สปอยอะไรไหมครับอ่าเอานู่นแล้ว
น่ะเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เออ
ไม่มี spoil แล้วกันครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันเดี๋ยวถ้ามันออกมามันก็เท่ากับ spoil เองฮะแต่ถ้ามันยังไม่ออกมาก็ไม่เท่ากับ spoil
เออแต่พอเปิดหลายคนก็แบบเออ
ครับ
happy ชื่นชมคู่ พี่นนท์เลยยังไง
นั่นเป็นเรื่องที่ดีผมรู้สึกว่าการที่เราคนเราเจอความรักที่ดีไม่ว่าจะคู่ของใครก็ตามเราควรจะได้รับแรง support เพราะว่าจริงๆแล้วการที่ทุกคนมีความรักที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีครับ มันไม่มีใครอยากได้ความรักไม่ดีหรือเปล่าถูกไหมใช่
ก็เรียกว่าเรายินดีกับพี่สาวของเราเนาะที่แบบว่านี้เขามีความสุข happy
อันนี้คือชื่อพาดหัวหรือเปล่า
เออใช่
<laughs> ทำไมรู้ทันพี่ตลอดเลยต่อ
เนี่ย ตั้งพาดหัวให้เลยเออ
ไม่เราสบตากันจนผมจับทางพี่ได้ประมาณนึงเหมือนกัน นั่นแน่
เออ
ชอบตั้งพาดหัวจากคำถาม
เออ
ไม่รู้ครับ หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่อีเวนต์รอบที่แล้ว ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าตัวเองจะพูดมากไปเพราะสุดท้ายมันไม่ใช่ ชีวิตเรา เรากลัวเหมือนกันนะ อันนั้นอ่ะยังดีที่พี่เราเขาโอเคอยู่ เราไม่รู้ว่า <laughs> เดี๋ยวเราพูดเยอะๆเดี๋ยวเขาไม่โอเคมันจะไม่ดี
อ่า
ให้ผมรักษา relation อันดีไว้กับทุกคนเถอะ
แต่อย่างน้อยมันก็เป็น feedback ที่ดี
ที่ดีที่เขา
ว่าเราก็ไม่ได้แบบ
เออ
ไปพูดพาดพิงอะไรมาก ความคิดเห็นของเราเนาะ
ใช่
วันนี้เราเลยไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องนี้เยอะสักเท่าไหร่
เออ
พี่คิดว่ามีครั้งไหนผมอยากพูดเหรอครับ
หลังจากที่ต่อให้
นี่ถ้าผมไม่รักพวกพี่ผมไม่ตอบหรอก
เพราะพี่ก็รักต่อ
ฮะ เนี่ยพาดหัวเลยรักนักข่าวขนาดไหนพาดไปเลย
เออ
work
แสดงว่าหลังจากที่คราวที่แล้วต่อให้สัมภาษณ์ไปก็ได้คุยกับพี่แอฟอยู่เหมือนกันเรื่อง
คุยคุย
คุย สายตรงมาเลย
อ๋อเขาโทรสายตรงหาเราเหรอ
เขาว่าไงว่าไงบ้างพี่ต่อ
ขนลุกอย่างนี้เลย จริง ชื่อขึ้นปั๊บพรึบ
เลิกเลย
หลังจากสัมภาษณ์แล้วเขาโทรมาเลยเหรอ
ไม่คือตอนนั้นน่ะเราก็ตอบด้วย instinct อ่ะมันสัญชาตญาณมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าเออไม่น่าพูดอะไรไม่ดีหรอกมั้ง
อืม เออ
แต่แบบพอได้ยินได้เห็นชื่อเขาอ่ะมันมีความไม่แน่ใจคือว่าอุ้ย
เออ
มันมีอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พี่แอฟเขาว่าไงบ้างต่อ
ไม่แต่สุดท้ายก็คือเขาไม่รับสายผมผมจะโทรไป Happy Birthday เขา
อ๋อ
แค่นั้น
แต่ที่เขาโทรมาเราขนลุกอะ
เออ แล้ว
คิดไปเอง ไม่แต่มีคุยเรื่องสัมภาษณ์นิดหน่อยแต่ไม่ลง detail แล้วกันเนาะ
อ๋อ ยินดีเนาะ
ไม่ใช่เรื่องของผมครับ แน่จะเอาให้ได้เลยนะ
เขาได้พาดหัวแล้วพอแล้วโอเคขอบคุณพี่ต่อครับขอบคุณครับ